ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามีอะไรโดนจิตโดนใจวันก่อนให้เดินทางไปจังหวัดลำพูน ก็ไปแวะที่วัด มหาวัน พระรอดดังของจังหวัดลำพูน ไปพบป้ายขึ้นใหญ่เลยครับ คือจะมีพิธียกฉัตร 1,362 ปี พระเจดีย์พระรอดวัดมหาวันจังหวัดลำพูน ในวันที่ 2 กันยายน 2566 หลังจาก เราไปขึ้นรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้ว ที่วัดมหาวันอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน จะมีพิธียกฉัตร 1,362 ปี พระเจดีย์พระรอดมหาวันจังหวัดลำพูน โดยพระเดชพระคุณเจ้าประคุณ สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลาง กรรมการมหาเถรสมาคม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยาราม เป็นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมมีพิธีหล่อสร้างพระพิมพ์โบราณย้อนยุค 1,400 ปี เนื้อทองคำนำฤกษ์ อุดกริ่ง รุ่นกรรมการสร้างตามจำนวนที่จอง 99,999 บาทต่อองค์ รุ่นบูรณะเจดีย์หน้าตัก 9 นิ้วจำนวน 56 องค์ องค์ละ 51,000 บาท หน้าตัก 7 นิ้วจำนวน 118 องค์ องค์ละ 25,000 บาท รุ่นหน้าตัก 5 นิ้ว 311 องค์ องค์ละ 11,000 บาท โดยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ กิติประภัสร์ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ จะมาเป็นประธานในพิธีจัดสร้าง และสร้างมหามณฑป พระรอดหลวงลำพูน และในวันประกอบพิธีวันที่ 2 นี้ ข่าว9ล้านวิวก็จะไปเก็บภาพนำบรรยากาศมารายงานให้ท่านได้รับชมรับฟังกัน อยากรับชมคลิปดีๆ ช่วยกดติดตาม กดแชร์ กดถูกใจ แล้วส่ายกระดิ่งคลิกๆเตือนให้ด้วย เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ ที่ท่าน อยากรับชมรับฟัง ขอบคุณมากๆครับ แล้วพบกัน วันที่ 2 กันยายน 2566 ที่วัดมหาวัน จังหวัดลำพูน หลังจาก กราบพระรอดที่วัดมหาวันแล้ว ก็เลยไปที่วัด พระธาตุหริภุญชัย จังหวัดลำพูน ได้ไปพบสิ่งที่หลายคนยังไม่เคยเข้าไปดู เป็นพิพิธภัณฑ์ครับ มีของโบราณ มีพระโบราณ อะไรเยอะแยะมากมาย แล้วข่าว9ล้านวิวจะนำมารายงานในโอกาสต่อไปนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ 20 ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม
วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร 053 240 829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า 30 โครงการให้ โรงแรมเชียงใหม่ไนท์บาซ่าบลูติก ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ที่พักสะอาดปลอดภัยไปมาสะดวก ข้าวขาวหอมมะลิ ตำบลหนองแหย่ง หุงขึ้นหม้อ หอม ขาวและนุ่ม ติดต่อท่านกำนันสุนทรชัยศรีอ้าย
บีโก้ ผงและน้ำยากำจัดปลวก ปลอดภัยกับผู้ใช้ อันตรายสำหรับปลวก เพราะผลิตจากพืชพันธุ์และแร่ธาตุธรรมชาติ